เมื่อก่อนจะดูแค่พูดกันตรงๆเหมือนโกดังเก็บของเก่า
ครับ
นะฮะดู
อารมณ์นั้นจริงๆอารมณ์เป็นโกดัง
รกๆสกปรกสกปรกหน่อยๆมีฝุ่นมีหยากไย่
ครับ
นะฮะแอร์ก็ไม่ค่อยมี
มารอบนี้ผมเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าทุกอย่างดูดีดูสวยงามน่าชมผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหลังๆคนมาเดินดูแล้วเขาอยู่กันได้ทั้งวันเพราะว่าด้วยวิธีการจัดการที่ดีมากๆอยากให้คนที่ไม่ได้มานานแล้วหรือยังไม่เคยมาเนี่ยได้หาโอกาสสักครั้งมาเดินชม
อ่า มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์นะครับค่าเข้าก็ถูกมากนะ 30 บาทใช่ไหมฮะ
ครับ ฮะ ครับที่จอดรถก็สะดวกสบายที่สนามหลวง
เราได้มาดูของดีนะฮะเรียกว่างานชิ้นเอกของประเทศไทยเนี่ยที่เก็บอยู่ที่นี่เนี่ยจำนวนมากมายเป็นร้อยเป็นพันชิ้น
ครับ ครับ
ประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าคือเรื่องราวของผู้คนและสถานที่ ที่ผูกพันกันและกันผ่านกาลเวลา ยิ่งนาน ยิ่งประทับใจ
เวลาพิสูจน์ทุกสิ่ง 6 ทศวรรษซีคอน
วันนี้เราก็ มาอยู่กันที่สถานที่หลายท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะฮะดูแปลกตาไปบ้างคราวที่แล้วเราไปมิวเซียมสยามมา
ครับ
คราวนี้เราก็ยังอยู่ในมิวเซียมแต่เราเปลี่ยนมาเป็นที่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
ครับ
นะครับก็ รายการเราเคยมาพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับตอนนั้นผมมากับอาจารย์สลันบุญประเสริฐนะฮะพอดีอาจารย์เสงไม่อยู่ติดเดินทางต่างประเทศนะฮะตอนนี้ก็เลยพาอาจารย์เสงมา
ครับ
เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์พระนครบ้างนะครับ
ครับ
สถานที่แห่งนี้เนี่ยที่เรานั่งอยู่เนี่ย เดิมเนี่ยก็คือเป็นอาคารเก่านะครับแต่ปัจจุบันก็มีการปรับปรุงมีการจัดนิทรรศการขึ้นมาใหม่อย่างที่เราเห็นนะบรรยากาศในนี้นะฮะ แล้วก็ผมก็เลยชวนอาจารย์เสงมาจิบน้ำชาแล้วก็มาคุยกันเรื่องวังหน้าสักนิดหนึ่ง
ครับ
อาจารย์เสงไงบ้างครับ
ผมเชื่อว่าถ้าดูอยู่ในเฟรมตอนนี้เนี่ยไม่มีใครคิดหรอกครับว่าเราจะมาอยู่ที่วังหน้าหรือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเพราะบรรยากาศดูเหมือนไม่ค่อยจะใช่เลยโดยเฉพาะสำหรับคนที่ไม่เคยมานานมากๆแล้วอย่างผมเนี่ยไม่ได้มานานมากแล้วพอมาครั้งนี้เนี่ยโหตื่นตาตื่นใจเพราะว่าด้วยการใช้ระบบการจัดวางพิพิธภัณฑ์แบบใหม่ในการจัดวาง
ครับ
display ในการจัดวางรูปแบบการดูแลบำรุงรักษาใหม่เนี่ยทำให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มันมีชีวิตมากกว่าที่เคยเป็นมาก่อน
ดูดีกว่าสมัยก่อนนะฮะที่เราเคยมาหลายสิบปีที่แล้วเนี่ยสมัยผมเรียนเนี่ยผมก็มาบ่อยเพราะอาจารย์ให้มาให้งานให้รายงานมาทำนะฮะ
ฮะ ครับ ครับ
เมื่อก่อนจะดูแค่พูดกันตรงๆเหมือนโกดังเก็บของเก่า
ครับ
นะฮะดู
อารมณ์นั้นจริงๆอารมณ์เป็นโกดัง
รกๆสกปรกสกปรกหน่อยๆมีฝุ่นมีหยากไย่
ครับ
นะฮะแอร์ก็ไม่ค่อยมี
มารอบนี้ผมเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าทุกอย่างดูดีดูสวยงามน่าชมผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหลังๆคนมาเดินดูแล้วเขาอยู่กันได้ทั้งวันเพราะว่าด้วยวิธีการจัดการที่ดีมากๆอยากให้คนที่ไม่ได้มานานแล้วหรือยังไม่เคยมาเนี่ยได้หาโอกาสสักครั้งมาเดินชม
อ่า มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์นะครับค่าเข้าก็ถูกมากนะ 30 บาทใช่ไหมฮะ
ครับ ฮะ ครับที่จอดรถก็สะดวกสบายที่สนามหลวง
อ่า เราได้มาดูของดีนะฮะเรียกว่างานชิ้นเอกของประเทศไทยนะที่เก็บอยู่ที่นี่เนี่ยจำนวนมากมายเป็นร้อยเป็นพันชิ้นนะครับเก็บอยู่แล้วก็มีหลายยุคสมัย
ครับ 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 ครับ
นะฮะนี่ก่อนที่เราจะไปคุยในเรื่องรายละเอียดต่างๆเนี่ยเรามาคุยถึงเรื่องสถานที่แห่งนี้เนี่ยสมัยก่อนก็คือเราเริ่มต้นตั้งแต่ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์เลยนะครับ200
ครับ
กว่าปีที่แล้วเนี่ยสถานที่นี้ก็คือเรียกว่ากรมพระราชวังบวร สถานมงคล
มงคลมหาสุรสิงหนาถเป็นผู้ก่อตั้งตรงนี้เลย
อ่า ก็หรือเราก็เรียกกันตามตำแหน่งแบบภาษาปากว่าวังหน้า
ครับ
นะฮะที่แห่งนี้ก็เรียกว่าเป็นวังเก่านะฮะเป็นแต่ไม่ใช่เป็นวังของพระเจ้าอยู่หัวแต่เป็นวังของผู้ที่เป็นตำแหน่งรองจากพระเจ้าอยู่หัว
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งนี้มีมาตั้งแต่อยุธยาแล้ว
อ่า
เราน่าจะคุ้นกับตำแหน่งวังหน้ามาพอสมควรและอาจจะนำมาซึ่งความสับสนอยู่บ้างนะครับเพราะว่าเราอาจจะคุ้นกับในสมัยของรัตนโกสินทร์มากกว่าแต่แท้ที่จริงแล้วมีมาตั้งแต่อยุธยาโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าใครจำได้ที่เราเคยไป
อืม ครับ
วังจันทร์เกษมหรือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติวังจันทร์เกษมเนี่ยนั่นคือจุดเริ่มต้นของคำว่าวังหน้าแต่ถามว่าตำแหน่งคนที่เป็นรองกษัตริย์เนี่ยก็มีมาก่อนหน้านั้นก่อนหน้าสมัยสมเด็จพระนเรศด้วยซ้ำ
อืม อ่า อ่า อืม
นะครับแต่เรามักจะ คุ้นหูกับความว่าตำแหน่งพระมหาอุปราชมากกว่า
อ่า
เป็นต้นนะฮะดังนั้นเนี่ย ตำแหน่งนี้ก็มีวิวัฒนาการมาตลอดแต่แน่นอนครับการที่ชนชั้นปกครองผู้นำนะครับอย่างกษัตริย์เนี่ยก็ต้องมีมือขวาหรือคนที่มีอำนาจรองลงมาเพื่อที่จะทำงานต่อได้เนี่ย
อืม อ่า
นะครับก็อาจจะมีตำแหน่งที่เรียกหลากหลายแต่ตำแหน่งคำว่าวังหน้าเนี่ยก็เกิดจากการที่สมเด็จพระนเรศได้สร้างวังขึ้นมาตรงบริเวณแถวตลาดหัวรอซึ่งถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์อยู่ริมแม่น้ำ
ครับ
ป่าสัก
ป่าสักกับลพบุรีอยู่ตรงหัวมุมตรงตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะอยุธยา
นะครับกับลพบุรีมาเชื่อมกันพอดีตอนนั้นเป็นยุทธศาสตร์มาก ครับ เป็นวังที่อยู่ตำแหน่งด้านหน้าของอยุธยาจึงเรียกว่าวังหน้าสืบเรื่อยมาเป็นภาษาปากที่ก็ใช้กันเรื่อยมา
อืม อืม เพราะฉะนั้นมันก็จะมีวังหลังด้วย
ใช่ถูกต้องครับมีวังหลวงวังหน้าวังหลังซึ่งแน่นอนวังหลวงเราคุ้นอยู่แล้วเพราะว่าเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์นะครับวังหน้าก็เลยกลายเป็นคำที่มีนิยามมีนัยยะว่าเป็นที่อยู่ที่ประทับของผู้ที่มีอำนาจรองจากพระมหากษัตริย์ส่วนคำว่าวังหลังเนี่ยต่อมาก็ถูกนำมาใช้สำหรับในเรื่องของนัยยะว่าเป็นที่ประทับของเหล่าบรรดาเจ้าจอม
นะฮะอ่า อ่า อ่า อืม
สนมก็ว่ากันไปที่เป็นที่ประทับของสตรี
วังหน้าก็คือกรมพระราชวังบวรสถานมงคล
ครับ ครับ
วังหลังก็คือกรมพระราชวังบวรสถานพิมุข
ครับ
นะฮะก็คืออันนี้เป็นศัพท์ที่เรามาเรียกกันน่าจะเป็นสมัยรัตนโกสินทร์แล้วนะครับทีนี้เรากลับมาที่กรุงเทพเนี่ยนะฮะก็คือวังหน้าหรือปัจจุบันก็คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เดิมเนี่ยอาณาเขตของวังหน้าเนี่ยไม่ได้ มีอยู่แค่ที่เป็นพิพิธภัณฑ์
ครับ
นะครับถ้าเรานึก ภาพออกเนี่ยนะฮะ มันจะมีด้านข้างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของวังหน้า
ครับ ครับ
ถัดไปอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือโรงละครแห่งชาติ
ครับ
แล้วก็อดีตก็คือวิทยาลัยนาฏศิลป์ตรงนั้นคือบริเวณที่เป็นวังหน้าทั้งหมด
ครับ ครับ
นะครับเป็นพื้นที่วังที่มีค่อนข้างขนาดใหญ่
ครับ
แล้วเรายังหมายถึงสนามหลวง
ส่วนหนึ่งด้วยนะฮะ
ที่กินออกไปเกือบครึ่งของสนามหลวงเนี่ยก็คือเดิมก็คือเป็นวังหน้า
ใช่ครับ
แต่ปัจจุบันก็ถูกรื้อทิ้งแล้วก็ทำเปิดเป็นถนนแล้วก็
ครับ
ขยายทุ่งพระเมรุหรือสนามหลวงออกมานั้นวังหน้าที่เรียกว่าเป็น center หรือเป็นศูนย์กลางก็เหลือกระจุกอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ
ครับ
เพราะหมายความว่าเรายังเหลือพระที่นั่งหลายๆองค์อยู่ในเขตที่เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ครับ ครับ
แม้กระทั่งอาคารที่เราอยู่เนี่ยก็อยู่เป็นส่วนหนึ่งของวังหน้าแต่นี้ก็มีการ บูรณะขึ้นมาใหม่นะฮะ
ครับ
แล้วก็ประวัติที่มาของวังหน้าเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าอย่างที่บอกว่าก็มีบุคคลสำคัญ ที่เคยประทับที่เนี่ยวังหน้าในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยมีทั้งสิ้นทั้งหมด6พระองค์
ครับ ครับ
แต่ว่าที่ประทับอยู่ที่นี่เนี่ยมี5พระองค์นะก็จะมีอยู่1พระองค์ที่ไม่ได้มาประทับที่นี่นะครับก็คือท่านก็จะไปประทับที่วังเดิมหรือพระราชวังของกรุงธนบุรีนะครับก็ไล่มาตั้งแต่องค์แรกเลยซึ่งเป็นองค์สำคัญมาก
ครับ ครับ ถ้าเราไล่เรียงกันมาเนี่ยก็คงต้องพูดถึงผู้สถาปนาพื้นที่ตรงนี้ก่อนก็คือกรมพระราชวังบวรสถานมงคลมหาสุรสิงหนาถหรือท่านบุญมานะครับซึ่งก็มีศักดิ์เป็นพระอนุชาของรัชกาลที่1นะเป็นผู้ที่เป็นมือขวาร่วมกันสร้างแผ่นดินขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ตามจารีตเดิมของอยุธยาคือริมแม่น้ำดังนั้นอย่างที่อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วพื้นที่ของวังหน้าเนี่ยถูกกินไปจนถึงตรงบริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ท่านบุญมา อืม อืม
ซึ่งก็อยู่ตรงบริเวณเขตของโดมธรรมศาสตร์จริงๆจะเรียกโดมถูกต้องไหมครับอาจารย์
ใช่ครับตึกโดม
ตึกโดมนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ตรงบริเวณพื้นที่ที่เป็นของวังหน้าเนี่ยขยายใหญ่มากกรมพระราชวงศ์สถานมงคลเนี่ยก็เลือกตรงจุดยุทธศาสตร์สำคัญเพราะว่าบริเวณพื้นที่ที่ถือว่า
อืม
ก่อนที่จะเข้าถึงวังหลวงเนี่ยเรามองในยะของเรื่องของศัตรูซึ่งในยะตอนนั้นก็ยังมีในเรื่องของศึกอังวะอยู่
อ่า
นะครับดังนั้นก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ถือว่าเป็นเขตกันแรงปะทะในกรณีถ้าเกิดสภาวะฉุกเฉิน
อืม อ่า
นะฮะดังนั้นตรงนี้คือที่มาของยุทธศาสตร์ในการเลือกพื้นที่ที่เป็นวังหน้าก่อน
อืม
แล้วแต่ถ้าหากว่าเราลำดับในเรื่องของพระอิสริยยศนะครับที่เป็นตำแหน่งวังหน้าเนี่ยเราก็คงนึกถึงท่านบุญมาเป็นองค์แรกนะครับส่วนองค์ที่2เนี่ยเนื่องจากว่า
อ่า
กรมพระราชบวรสถานมงคลมหาสุรสีหนาถท่านทิวงคตไปก่อน
อ่า
นะครับดังนั้นจึงทำให้ใน
ที่วงโคตก่อนเนี่ยหมายถึงว่าก็คือยังอยู่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งอยู่แต่ว่าท่านสิ้นก่อนนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ยังคงอยู่ในรัชสมัยรัชกาลที่หนึ่งอยู่นะ
จึงทำให้รัชกาลที่หนึ่งจึงมีวังหน้าสองพระองค์ด้วยกัน
ท่านก็ทรงแต่งตั้งวังหน้าองค์ที่สองขึ้นมา
ซึ่งแต่งตั้ง ครับผมก็คือกรมหลวง อิสระสุนทรก็คือพระโอรสของท่านหรือต่อมาเป็นรัชกาลที่สอง
อ่า อ่า
ในเวลาต่อมาแต่ท่านไม่ได้มาประทับที่นี่
อ่า
นะท่านประทับอยู่ตรงแถววังเดิม
วังเดิมก็คือพระราชวังเดิมของพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองนะฮะ
นะครับ ครับผม เดี๋ยวนัยยะตัวนี้ค่อยน่าสนใจว่าทำไมท่านถึงไม่มาอยู่ที่นี่นะครับในเวลาต่อมาส่วนองค์ที่3องค์ที่3ได้มาประทับที่นี่นะครับองค์ที่3เนี่ยก็เป็นเมื่อรัชกาลที่2ท่านขึ้นครองราชย์นะครับท่านก็แต่งตั้งให้พระเจ้าน้องยางเธอเนี่ย
อืม อ่า
กรมหลวงเสนานุรักษ์นะครับเป็นวังหน้าองค์ที่2 ได้มาประทับที่นี่
อ่า ครับ
นะครับสมัยรัชกาลที่3ก็แต่งตั้งพระปิตุลาก็คือลุง
ลุงอืม
นะครับลุงก็คือ กรมหมื่น ศักดิพลเศรษฐ์นะซึ่งท่านก็ได้มาเป็นวังหน้าในสมัยรัชกาลที่ 3พอมาถึงสมัยรัชกาลที่4เนี่ยท่านก็ได้แต่งตั้งให้พระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงอิศเรศรังสรรค์
อ่า อืม
นะครับซึ่งต่อมาก็คือพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งถือว่าเป็นวังหน้าที่มีอิสริยยศสูงที่สุดในวังหน้าทุกพระองค์
อ่า ทั้งหมด <coughs> ในประวัติศาสตร์ของไทยนะฮะ
นะครับ ครับ
ก็คือมีอิสริยยศเทียบเท่าพระมหากษัตริย์
ครับผมเพราะด้วยใช้คำว่าพระบาทสมเด็จขึ้นต้น
อ่า
นะครับ แต่ยังไงก็ตามท่านก็ทิวงคตไปก่อนพอมาถึงสมัยรัชกาลที่5เนี่ยเนื่องจากว่าพระองค์ขึ้นครองราชย์ตอนที่มีพระชนมายุ15 พรรษา
ยังทรงพระเยาว์อยู่นะฮะ
ครับผมก็เลยแต่งตั้ง คุณนางเนี่ยก็เลยทูลเชิญนะครับพระโอรสของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นตำแหน่งวังหน้า
วังหน้า
นะครับซึ่งตอนนั้นพระอิสริยยศของท่านก็คือกรมหมื่นบวรวิชัยชาญ
อืม
นะครับหรือที่มีอีกพระนามหนึ่งที่เราน่าจะคุ้นๆมากกว่าก็คือ ยอดยิ่งยศ
สมเด็จยอดยิ่งยศนะฮะหรือมีชื่อแบบลำลองซึ่งสมเด็จพระปิ่นเนี่ยท่านก็ทรงตั้งให้ก็คือยอดวอชิงตัน
สมเด็จ ชื่อนี้ก็อาจจะพอที่หลายคนคุ้นๆ
เนื่องจากพระองค์ก็ทรงมีพระราชนิยม นิยมอเมริกันนะฮะแล้วก็เลยตั้งชื่อให้พระราชโอรสท่านเป็นเหมือนประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกานะครับ
ครับ ครับผมนี่ก็คือ6พระองค์ที่เคยเป็นวังหน้ามาก่อนแล้วก็จบลงนะครับในสมัยรัชกาลที่5หลังจากที่ท่านเจ้าฟ้ายอดยิ่งยศท่านทิวงคตไปนะครับก็เลยทำให้มีการยกเลิกตำแหน่งวังหน้าเพราะน่าจะเกิดจากปัญหาภายในที่ในเรื่องของความคลุมเครือ
อ่า
ต่างๆนะครับจนกระทั่งนำมาซึ่งรัชกาลที่5เองก็เสด็จประพาสยุโรปแล้วก็เห็นจารีตของฝรั่งในเรื่องของการแต่งตั้งเป็นตำแหน่ง Crown Prince เหมือนอย่างที่ในยุโรป
พระบรมโอรสาธิราชนะฮะ
ก็เลยได้เกิดตำแหน่งนี้เกิดขึ้นมา
ก็ยกเลิกวังหน้าไปแล้วจากนั้นก็คือตั้งเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชขึ้นมาแทนแล้วพระองค์แรกก็คือ
ครับ ครับก็จะพูดกันง่ายๆเนี่ยก็ เจ้าฟ้ามหาวชิรหิต
เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตนะฮะแล้วก็สิ้นพระชนม์ไปเมื่อยังทรงพระเยาว์เหมือนกันนะฮะก็เลยองค์ที่สองก็คือสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธซึ่งต่อมาก็คือรัชกาลที่6 นะฮะนี่ก็คือเรื่องราวของวังหน้าซึ่งในที่สุดเนี่ยพอสิ้นสุดวังหน้าในสมัยรัชกาลที่5ไปแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ครับผม
สถานที่แห่งนี้ก็ถูกทิ้งร้างไปนะฮะเสื่อมโทรมไป แม้กระทั่งตำแหน่ง ที่เคยเป็นที่ตั้งของพระที่นั่งองค์หนึ่งซึ่งอยู่ด้านหน้าพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ก็คือพระที่นั่งคชกรรมประเวศ เป็นพระที่นั่งทรงปราสาทนะครับสำหรับไว้ขึ้นช้างเป็นแล้วก็มีเกยช้างอยู่เกยช้างปัจจุบันยังอยู่
ครับ
แต่ตัวพระที่นั่งคชกรรมประเวศก็ถูกทิ้งร้างแล้วก็ชำรุดทรุดโทรมในที่สุดรัชกาลที่5ท่านก็มีรับสั่งให้รื้อทิ้งทั้งหมดนะฮะปัจจุบันตรงนั้นก็เป็นที่โล่ง
ครับ
แล้วพอมาถึงรัชกาลที่6เนี่ยก็ได้นำเอาประติมากรรมรูปพระนารายณ์ทรงปืน
ครับ
ของช่างอิตาเลียนที่ชื่อว่าตอนาเรลลี่เนี่ยเข้ามาประดิษฐานตรงนั้นแทนนะฮะนี่ก็คือเรื่องราวของวังหน้าหลังจากนั้นวังหน้าก็เปลี่ยนบทบาทไปนะครับกลายมาเป็น
ครับ
สถานที่เก็บรักษาโบราณวัตถุต่างๆนะฮะจนเข้ามาถึงสมัยรัชกาลที่6ถึง7เนี่ยก็เริ่มมีการนำของเก่าเข้ามาเก็บนะครับแล้วก็กรมพระยาดำรงท่านก็เข้ามาดูแล
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ในที่สุดเนี่ยพระที่นั่งองค์แรกๆเลยที่ใช้เป็นที่เก็บก็คือพระที่นั่งศิวโมกขพิมานซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะใช้เป็นที่จัดนิทรรศการหมุนเวียนนะฮะหลายๆนิทรรศการก็จัดที่พระที่นั่งองค์นี้อยู่ด้านหน้าเลย
ครับ
นะครับจากนั้นมาเนี่ยก็มีการตั้งให้สถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครในที่สุด
ครับ
เป็นที่เก็บรวบรวมโบราณวัตถุชิ้นสำคัญสำคัญของประเทศไทยนะฮะก็เก็บรวมอยู่ที่นี่
พูดง่ายๆว่าน่าจะเป็นมิวเซียมแห่งแรกของสยามของประเทศอย่างเป็นทางการ
อย่างเป็นทางการนะฮะอย่างเป็นทางการเดิมเนี่ยเรามีมิวเซียมย่อยๆอยู่ในวังบ้างอยู่ในอาคารอื่นๆนะฮะตอนหลังก็ทำให้ที่นี่เป็นระบบ
ครับ
ได้ก็คือเป็นระบบแบบสากลขึ้นมานะฮะตามอย่างพิพิธภัณฑ์ของต่างประเทศนะฮะ
ครับ
ซึ่งจากนั้นมาเนี่ยพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็กลายเป็นสถานที่ที่มีคนมาเที่ยวชม แบบ ไม่ค่อยคึกคัก
ครับ
อันนี้ผมย้อนทวนความทรงจำที่ตัวเองเคยเป็นนักเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยนะฮะอยู่เรียนอยู่ข้างๆพิพิธภัณฑ์เนี่ยแหละนะฮะอาจารย์ให้การบ้านเนี่ยเราต้องเดินมาดูบ่อยๆอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยไม่ค่อยน่าดูเราเป็นนักศึกษาเนี่ยเข้ามาเนี่ยเข้าฟรีด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
เราแสดงบัตรนักศึกษาแต่ว่า กลายมาเป็นที่ที่เหมือนอย่างที่เก็บของเก่าเป็นโกดัง
ครับ
แล้วก็ดูบรรยากาศขมุกขมัวดูแล้วบางคนก็อาจจะหลอนๆหน่อยด้วยนะฮะมาเนี่ยบางแง่มุมเพราะมันเงียบเหงาไปหมดจนกระทั่งไม่กี่ปีมานี้เองนะสักย้อนไปประมาณสัก
ครับ
5-6 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็เริ่มมีการปรับปรุงบูรณะพิพิธภัณฑ์ใหม่นะครับไล่กันเป็นอาคารอาคารเลยนะครับจนในที่สุดก็อย่างที่คุณเสงบอกไปว่าเข้ามาอีกทีดูน่าตื่นตาตื่นใจการจัดแสดงการจัดแสงสีต่างๆเนี่ยดูแล้วมีความเป็นชีวิตชีวามีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้วก็
ฮะ
มีระบบแบบสากลมากขึ้นนะฮะตามที่เราได้ไปเห็นในต่างประเทศหลาย ๆ ที่นะฮะ แล้วงานที่เขาใช้จัดแสดงเนี่ยก็มีทั้งนิทรรศการถาวรก็คือจัดแสดงถาวรแล้วก็มีอาคารที่จัดแสดงแบบหมุนเวียน
ครับ
นะฮะบางทีก็มีงานของต่างประเทศนะฮะอย่าง ไม่กี่ปีที่ผ่านมาบางคนจำได้ก็มีนิทรรศการอย่างจินซีนะฮะเอาตุ๊กตาดินเผาจินซีมาหรือล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยก็อย่างนิทรรศการเครื่องถ้วย
ครับ
สังคโลกเครื่องถ้วยของญี่ปุ่นนะฮะ
ครับ
มาแสดงนะครับแล้วก็จะมีหมุนเวียนแบบนี้ไปในอนาคตนะครับส่วนอาคารอื่นๆเนี่ยอาคารสำคัญก็อย่างอาคารมหาสุรสิงหนาถก็จะเป็นที่เก็บงานอย่างพวกทวารวดีศรีวิชัย
ครับ ครับ
นะครับหรืออาคารอย่างประภาสพิพิธภัณฑ์ก็จะมีงานของล้านนาอยุธยาสุโขทัยหรือแม้กระทั่งรัตนโกสินทร์ซึ่งเป็นชิ้น
ครับ
ที่เรียกว่ามีความสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์นะครับ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยเราก็จะค่อยๆแนะนำไปแล้วกันนะครับ
ผมเชื่อว่าถ้าหากว่าเราไปที่ไหนๆก็แล้วแต่ในประเทศไทยเนี่ยเราไป museum บ้างหรือไปสถานที่โบราณสถานก็แล้วแต่ก็มักจะมีเรื่องราวของ ศิลปวัตถุที่อยู่ตรงด้านนั้นและมักจะถูกระบุว่าปัจจุบันถูกย้ายไปเก็บรักษาอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
ครับ
จำนวนมหาศาลทั่วทั้งประเทศไทยมักจะเป็นเช่นนี้เสมอๆดังนั้น พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จึงกลายเป็นสถานที่เก็บที่เป็น masterpiece เด็ดๆของประเทศไทยที่รวมไว้ที่นี่หนึ่งเดียวคุณเดินเที่ยวที่นี่ที่เดียวคุณเห็นแทบทุกอย่างที่สำคัญในประเทศไทย
เรียกว่าเป็นงานชิ้นเอกของประเทศนี้จะเก็บอยู่ที่นี่มากที่สุดโอเคพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆนะก็มีงานชิ้นเอกแต่ว่าที่นี้เนื่องจากเป็นศูนย์กลางเนี่ยก็จะเป็นที่เก็บรวมมากที่สุดมันไม่ใช่มีแค่ตรงนี้
ครับ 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 ครับ
ในแง่ของพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็ยังมีโกดังด้วยนะฮะเขาจะมีโกดังของเขาแยกส่วนออกไปต่างหากนะฮะเพื่อที่จะเก็บโบราณวัตถุที่มีมากมายเนี่ยบางทีเขาก็จะนำมาหมุนเวียนจัดแสดงนะฮะสลับกันไปบ้างนะครับ
ครับ ที่ยังไม่ได้จัดแสดงใช่ฮะ ครับ
ทีนี้ ในแง่ของการนำชมพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะฮะนอกเหนือจาก ตัวโบราณวัตถุที่เก็บแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าโบราณวัตถุก็คือตัวสถานที่เอง
ครับ
นะฮะสถานที่เองเนี่ยในนี้เช่นพระที่นั่งองค์ต่างๆก็จะมีประวัติมีความเป็นมามีความสวยงามนะครับหลายงานเนี่ยนะฮะก็จะเป็นงานที่เรียกว่าเป็นศิลปะไทยยุคหลังที่เรียกว่าโดดเด่นมากนะฮะเดี๋ยวเราก็คงจะได้ชมกันไปนะครับรวมถึงยังมีการจัดแสดงนอกเหนือจากในอาคารเนี่ยมันยังมีโบราณวัตถุสำคัญบางชิ้น
ครับ ครับ
ที่จัดอยู่นอกอาคาร
ครับ
หลายคนก็สงสัยว่าทำไมต้องจัดอยู่นอกอาคาร นะฮะเข้าใจว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยคงอาจจะไม่มีสถานที่เก็บนะฮะก็เลยมาตั้งไว้
ครับ ครับ
นะครับแล้วปัจจุบันก็ยังตั้งอยู่
ใช่ครับ
<laughs> ตากแดดตากฝนอยู่
เห็นแล้วน่าตกใจว่าเอาอย่างนี้จริงเหรอ
ตั้งมาตั้งแต่ผมจำความได้มาเนี่ยก็ยังเห็นก็ยังอยู่นะฮะแต่โอเคแหละก็น่าจะเป็นชิ้นที่มันทนแดดทนฝนหน่อยนะฮะอย่างเช่นเป็นโดยวัสดุมันเนี่ยไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
ผุพังไปง่ายๆนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวมีโอกาสเราก็จะพาชมไปเรื่อยๆแล้วกันเท่าที่เวลาเท่าที่โอกาสจะอำนวยนะฮะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกไปว่า ผมคิดว่ามีโอกาสก็ลองมาเที่ยวดูนะครับหรือไม่ก็ลองชมรายการนี้แล้วก็หาเวลาว่างมาชมกันครับ ผมกับอาจารย์เส่งนิรุตโลหะรังสีก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ได้ติดตามรายการสองคน สองประวัติศาสตร์มาโดยตลอดนะครับ
ถ้ายังไงก็ตามนะครับฝากกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe นะครับให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ครับเราสองคนจะได้มีเรี่ยวแรงที่จะทำรายการดีๆอย่างนี้นำเสนอกับทุกท่านต่อไปครับซึ่งอันนี้เป็นโบราณวัตถุที่ผมเห็นมานานมาก
ผมเดินผ่านไปผ่านมามองมาแต่ก็ไม่ได้เคยตั้งคำถามกับมันก็ยังงงๆกับมันอยู่เหมือนกัน